สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SEASON Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูเกมมือถือแนว MMORPG OpenWorld สไตล์อนิเมะครับที่จะเปิดให้เล่นกันในปีนี้ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เกมสไตล์อนิเมะภาพสวยๆนั้นมีออกมาให้เล่นกันเพียบเลย ในขณะเดียวกันเกมแบบ OpenWorld สำรวจโลกไขปริศนาตามแผนที่ต่างๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายของเกมสมัยนี้เลยนะส่วนจะมีเกมอะไรกันบ้างครับในคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เรามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Tower of Fantasy เกมมือถือสไตล์ MMORPG อนิเมะจีนครับที่มาในธีมของโลกแฟนตาซีผสมยุคอนาคต โดยตัวเกมนี้เนี่ยจะให้เราได้ออกสำรวจโลกกว้างที่เต็มไปด้วยปริศนามากมายครับ มีรูปแบบการเล่นที่อิสระทั้งการวิ่ง การว่ายน้ำ หรือจะเป็นการปีนป่ายอะไรพวกนี้ครับ เราก็สามารถทำได้หมดเลยนะสำหรับเกมนี้และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับอยู่ที่ระบบการ action มันๆ การกด combo รัวๆนี่แหละครับ ซึ่งทำให้การต่อสู้แล้วก็การผจญภัยของเราในรูปแบบ Open World เนี่ยมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ถ้าใครเห็นก็อาจจะคิดว่าเกมนี้มีความคล้ายคลึงกับเกมดังอย่าง Genshin Impact มากๆเลยล่ะครับ ส่วนการเล่นของตัวเกมก็จะไม่มีระบบอาชีพนะ แต่จะมีอาวุธให้เลือกใช้งานแทน ซึ่งตัวละครทุกตัวเนี่ยเราสามารถเลือกใช้อาวุธให้กับตัวละครของเราแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของเราได้เลย อีกทั้งยังสามารถสลับสับเปลี่ยนการใช้งานอาวุธได้พร้อมกันถึง สาม ชนิดอีกด้วย สำหรับใครที่สนใจเกมนี้ครับ ล่าสุดอยู่ในขั้นตอนการอัปเดตภาพกราฟิกแล้ว และก็คาดว่าจะเปิดให้เล่นกันภายในปีนี้แหละ และก็เล่นได้ทั้ง พี ซี และก็มือถืออีกด้วยครับ ซึ่งจะเปิดให้เล่นเมื่อไหร่นั้นทางเราไม่พลาดรีวิวแน่นอนครับ มาดูกันต่อกับเกม The Legends of Neverland เกมที่ได้ทำการเปิดรอบ Closed Beta Test มามากมายจนหลายคนเนี่ยอยากให้เปิดกันจริงๆสักทีนะ โดยตัวเกมเนี่ยจะมาในแนว MMORPG ครับ ที่จะให้เราได้เข้าไปสัมผัสความน่ารักของตัวละครในโลกแฟนตาซี แล้วก็มาพร้อมกับภาพแนวการ์ตูนน่ารักน่ารักครับ รวมไปถึงมีกิจกรรมนอกเหนือจากการเก็บเลเวลให้เราได้ทำมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร การตกปลา ขุดแร่อะไรพวกนี้ครับ รวมไปถึงมี quest หลัก quest เนื้อเรื่อง หรือจะเป็นการลงดันก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยละครับสำหรับเกมนี้ อีกทั้งตัวเกมเนี่ยยังมีคลาสอาชีพให้เราเลือกเล่นประมาณ สี่ คลาสครับ สามารถสลับคลาสได้ทุกเวลา พร้อมกันนั้นยังมีระบบแฟชั่นที่สร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวละครของเราได้อีกด้วย โดยตัวเกมเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าฝั่ง store ไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใครที่สนใจเนี่ยอดใจรอแล้วก็เตรียมตัวรอกันไว้ได้เลยนะครับ มาดูกันต่อกับเกม Ni no Kuni Cross World เกมมือถือ MMORPG ฟอร์มยักษ์อีกเกมหนึ่งครับ จากอนิเมะ Ni no Kuni ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของ Level ไฟว์ และ Netmarble ครับ ซึ่งการันตีเรื่องคุณภาพของเขาได้เลยนะ โดยตัวเกมเนี่ยพัฒนาด้วยเทคโนโลยี Unreal Engine โฟร์ ครับ มาพร้อมกับงานกราฟิกสวยๆ สไตล์อนิเมะที่ทำออกมาได้โคตรดูดีเลยนะ และยังคงสไตล์อนิเมะแบบต้นฉบับเป๊ะๆอีกด้วย ส่วนระบบการต่อสู้ภายในเกมจะมาในแนว Hack and Slash ครับ มีระบบธาตุแพ้ทางกันด้วยนะ แล้วก็สามารถอัปเกรด skill อัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ แฟชั่น costume สัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ก็มีให้เล่นกันครบครับ แถมยังสามารถเล่นร่วมกับผู้เล่นออนไลน์คนอื่นได้ หรือจะเป็นการต่อสู้แย่งชิงทรัพยากรก็มีให้เราได้เล่นกัน ซึ่งแน่นอนว่าตัวเกมเปิด สาม เซิร์ฟเท่านั้นครับ มีไต้หวัน ญี่ปุ่น และก็เกาหลีนะครับ ก็เลือกเอาตามถนัดตามชอบกันได้เลย ส่วนเซิร์ฟเวอร์ global จะมาเมื่อไหร่นั้นก็ต้องรออัปเดตกันอีกทีครับ ว่าจะมาหรือเปล่านะสำหรับเกมนี้ เกมต่อไป Sword Art Online Black Swordsman Ace เกม MMORPG ที่ดัดแปลงมาจากซีรีส์การ์ตูนยอดนิยมขวัญใจมหาชนครับ ลิขสิทธิ์แท้จาก เอ วัน Picture ซึ่งตัวเกมเนี่ยมีการทดสอบมาหลายรอบมากๆเลย และก็เพิ่งเปิดให้เล่นกันจริงๆครับ โดยตัวเกมจะพาเราไปสำรวจอาณาจักรในโลกกว้างแบบ Open World ที่มาพร้อมกับงานกราฟิกและเอฟเฟกต์ที่สวยงามลื่นไหลครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill การเคลื่อนไหวของตัวละคร อีกทั้งดนตรีประกอบของเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเพราะและก็ฟังเพลินมากๆเลย ส่วนจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับ คือการเล่นของเกมสามารถสลับสับเปลี่ยนใช้งานอาวุธได้ถึง สี่ ชนิด มีการเสริมค่าพลังให้กับ skill แม้ว่าจะเป็นคลาสเดียวกัน แต่ทำให้การโจมตีนั้นมีความหลากหลายมากขึ้นนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีระบบการวิ่ง quest เนื้อเรื่อง อัปเกรดของสวมใส่ไต่หอคอย raid boss ปาร์ตี้อะไรพวกนี้ก็สามารถเล่นได้ครบเลย ซึ่งตอนนี้ติดอยู่อย่างเดียวครับ คือเปิดที่จีนเท่านั้น แล้วก็จะมีแค่ภาษาจีนครับ ก็อาจจะยุ่งยากสักหน่อยนะ ถ้าเราจะเข้าไปเล่น แต่ก็คงไม่เกินความสามารถของเกมเมอร์ที่อยากเล่นจริงๆเลยใช่ไหมล่ะครับ ปิดท้ายกันด้วยเกม Noah Hearts เกม Open World Adventure MMORPG ครับ อีกหนึ่งผลงานของผู้สร้างดราก้อนลาจานั่นเอง โดยตัวเกมเนี่ยจะพาเราเข้าไปผจญภัยในโลกแฟนตาซีที่งานภาพกราฟิกต้องบอกว่าจัดเต็มแบบสุดๆ พร้อมกับสัมผัสการผจญภัยในโลกแบบไร้รอยต่ออีกด้วยนะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะให้อิสระกับผู้เล่นเป็นอย่างมากเลยในการออกสำรวจดินแดนอันกว้างใหญ่นี้ อีกทั้งยังมีระบบกลางวันและก็กลางคืนครับที่ส่งผลต่อองค์ประกอบโดยรวมต่างๆภายในแผนที่นั้นๆอีกด้วย ซึ่งสำหรับ Noah Heart แล้วตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับ เบื้องต้นคาดว่าจะเปิดกันปลายปีนี้ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเนี่ยเราไม่พลาดมาอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอนครับ ก็ครบทั้ง ห้า เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สไตล์เกม MMORPG OpenWorld Anime นะครับ เช่นเคยครับ วาร์ปและรายละเอียดดาวน์โหลดต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ใต้คลิปนี้ ยังไงกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของช่อง SEASON Studio แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ